พอแฮง เออ ยังลงบ่เบิด ยังอยู่ ยังอยู่ตั้งหลายอยู่ สวัสดีครับผม ทักทายยามค่ำคืน มื้อนี้มาก้านแมงจีนูนครับผม แมงจีนูนกินไอ้ใบยอ ยอป่า นี่ครับตัวแมงจีนูน ตัวแมงจีนูน แมงจีนูนมีหลายสายพันธุ์อยู่ ตัวเหลี่ยมก็มี ตัวมนๆ ก็มี ตัวเหลี่ยมๆ กำลังควบกันเลย เห็นบ่น้อนะครับ เนี่ย นี่แหละ กำลังโคมกันเลย นี่ ได้มาสอง ตัวนึงตกลงมานี่ ตกลงพื้นเลยพี่น้อง พี่ ตกลงทาง บินต่อแล้ว เอ๊ะ ตกลงสิ โอ้ แล่นเร็วขนาดตกลงป่า อู้นพี่น้องอยู่ข้างบนพู้น เต็มเลยอยู่ข้างบน ตาเหลี่ยมแมบๆ อยู่พู้น นี่นะ เต็มเลย เออ ห้าหกตัวอยู่หั่น โอ้ย ตัวงาม มันอยู่ข้างบนพี่น้อง <coughs> แมงบักพริกเข้าปาก เฮ้ย เผ็ดว้าวว้าวเงาเลย นี่หลายต้นอยู่ อยู่ข้างบนเบิด โอ้ ขี้นูนพี่น้อง นี่เนาะ ให้เบิ่งใกล้ๆ เลย แม่นหมดเลย นี่แต่แมงจีนูน นี่ ให้เห็นชัดๆ เลย เต็มทีบเลยพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งงานี่ นี่ เดี๋ยวซูมให้เบิ่ง นี่แต่แมงจีนูนพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ คัก บาดเดี๋ยวบาดนี้สิกำเอา
มันตกลงมา สิเก็บขึ้นไป
สิกำมาเทื่อละกำ นี่ กูลงกระไตก็พอแฮง เออ ยังลงบ่เบิด ยังอยู่ ยังอยู่ ตั้งหลายอยู่ เดี๋ยวเอาใหม่ ว่าสิได้ปิดกล้องไว้ก่อนพี่น้อง เพราะว่ามันใส่สองมือ พุ้นน่ะ อยู่สูงๆ พุ้นพี่น้อง กินูนเต็มอยู่พุ้นน่ะ ไหนแต่กินูน โอ้ อีกทางหนึ่งอยู่พี้ กินูนเต็มเลย เฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้ สิได้ขึ้นชันได้บาดนี้ ถึงปลายไม้พุ้น พุ้นปลายไม้พุ้น มีเต็มอยู่พุ้น ปลายไม้สูงๆ พุ้น กินูนอยู่เทิงพุ้น พุ้นน่ะ
โอ้ กาดเป็นละใจ นั่นแหละเนาะ สิได้
ขึ้นชันก่อนพี่น้อง เดี๋ยวสิได้ปิดกล้องไว้ ขึ้นชันมากิน ได้แล้วพี่น้อง ได้ขวดหนึ่งพอดี นี่แหละผลงาน ได้ อันนี้ได้ขวดเดียวเด้ อีกขวดหนึ่งนั่นยังบ่ทันได้เอามารวมกัน ก็ได้อยู่ประมาณจักครึ่งขวดนั่นแหละ พอดีขั่วมื้ออื่นเช้า สำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบไว้ส่ำนี้ครับผม คลิปก้านแมงจีนูน บ่ได้มีไฟไอ้แมงดามาล่อเลย ไฟหม้อแบตเฮามาไต่แยงเอา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคลิปนี้ด้วยครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ครับ สิได้กล่าวคำว่า สวัสดีครับผม ลาไปก่อน ค่ำคืนนี้ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับผม